ครับคลิปนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ BALL BOTHONG นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวสเปรย์ฉีดโซ่ของ DID ในแบบฉบับ BALL BOTHONG แบบสั้นๆเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นสเปรย์ฉีดโซ่ของทาง DID ที่ผลิตออกมานะครับให้ตอบโจทย์กับการใช้งานในบ้านเรานะครับ ลุยฝนนะครับลุยโคลนนะครับก็เอาอยู่สบายนะครับสำหรับสเปรย์ฉีดโซ่ตัวนี้นะครับสเปรย์ฉีดโซ่สำคัญยังไงนะครับทำไมนักแข่งถึงต้องเลือกใช้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยถนอมในเรื่องโซ่ของเรานะครับแล้วก็ในระหว่างการแข่งขันเนี่ยครับมันจะเกิดความร้อนสูงสเปรย์ฉีดโซ่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะต้องมีส่วนสำคัญเหมือนกันซึ่งทาง DID เนี่ยก็สร้างออกมาได้แบบ ตอบโจทย์กับการแข่งขันแล้วก็การใช้งานหนักในบ้านเรา มากๆเลยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสำหรับชุดนี้นะครับจะอยู่ในราคา480 บาทนะครับรวมจัดส่งให้แต่นะครับผมจะให้ของแถมกับเพื่อนๆที่สั่งซื้อกับ BALL BOTHONG นะครับก็จะมีในชุดของนะครับพวงกุญแจสวยๆของทาง DID ไปให้ด้วยนะครับแล้วก็มีปากกานะครับที่ตีโลโก้ DID แล้วก็สติกเกอร์นะครับอีก2ชุดด้วยกันนะครับชุดใหญ่กับชุดเล็กของ DID นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับในสเปรย์ฉีดโซ่ของ DID นะครับก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็กดสั่งซื้อนะครับได้ทางเพจ BALL BOTHONG ได้เลยทักแชทมาได้เลยนะครับผมก็พร้อมจัดส่งให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็โอเคและคลิปนี้มีไม่มากก็ฝากกดติดตามในช่อง BALL BOTHONG ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีสินค้าใหม่ๆมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายฝากด้วยนะฝากด้วยนะฝากด้วยนะ